มีคุณสมบัติในการดูดซับแรงกระแทกค่ะ ตัวนวมรองในนะคะ เป็นแบบ Asian Fit สวมใส่สบายค่ะ ชิวด้านหน้านะคะมาในแบบใสค่ะ แว่นกันแดดด้านในนะคะ มาในสี Dark Smoke ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพบกับหมวกในแบรนด์ Real ค่ะ กับนี่เลยค่ะ Real Venger Plus Line Impact ค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ ดำเทา ดำแดง และสีดำค่ะ มาในราคา 3,500 บาทค่ะ ไซส์นะคะมี S M L XL และ XXL ค่ะ วัสดุนะคะเป็นไฟเบอร์กลาสทนต่อแรงกระแทก มีน้ำหนักเบาค่ะ ตัวโฟมด้านในนะคะเป็นวัสดุ EPS มีคุณสมบัติในการดูดซับแรงกระแทกค่ะ ตัวนวมรองในนะคะเป็นแบบ Asian Fit สวมใส่สบายค่ะ ชิวด้านหน้านะคะมาในแบบใสค่ะ แว่นกันแดดด้านในนะคะมาในสี Dark Smoke ค่ะ รองรับการสวมใส่แว่นสายตาค่ะ โอเค น้ำหนัก 1,450 บวกลบ 50 กรัมค่ะ มาตรฐานนะคะ มอก.ค่ะ และ ECE ค่ะ ช่องลมเข้านะคะ มีทั้งหมด 3 ช่องค่ะ ช่องที่ 1 ค่ะ ช่องที่ 2 ค่ะ และช่องที่ 3 ค่ะ และช่องลมออกนะคะ ด้านหลัง 1 ช่องค่ะ ชุดนวมนะคะ สามารถถอดซักได้ค่ะ ปลดสายดีดิงออกก่อนค่ะ นวมแก้มนะคะ ดึงออกได้เลยค่ะ อีกข้างทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็นวมด้านบนศีรษะค่ะ วิธีใส่เริ่มจากช่องด้านหน้าได้เลยค่ะ และติดเม็ดกระดุมทั้งสองด้านเลยค่ะ ส่วนวิธีใส่นวมแก้มนะคะ เม็ดกระดุมเม็ดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ค่ะ สอดสายรัดคางนะคะ แล้วก็ติดเม็ดกระดุมได้เลยค่ะ เม็ดที่ 1 ค่ะ เม็ดที่ 2 ค่ะ และเม็ดที่ 3 ค่ะ อีกด้านทำเหมือนกันเลยนะคะ ติดเม็ดที่ 1 ค่ะ อันนี้เม็ดที่ 2 ค่ะ และติดเม็ดที่ 3 ค่ะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาลองไซส์หรือเลือกซื้อสินค้า สาขารามคำแหงจะตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง 144 ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อมค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Real Rider ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ